มาอุดหนุนใหม่นะ ซื้อแป้งน่ารักหน่อยสิคะ
ได้เลยจ้ะคนสวย
ขอบคุณนะคะที่ชม เอาพี่
อะไรอะ
นี่จะพุ่งไปไหนเนี่ยเป็นไรเดินหน้ามุ้ยมาเชีย
เบื่อดิ
เบื่ออะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนเจอแต่รถติด
นี่รถมันก็ติดเป็นธรรมดาอยู่แล้วถ้ารถไม่ติดจะวิ่งมายังไงล่ะคะ
เออใช่รถก็สตาร์ทติดทุกคันถุยไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าการจราจรติดขัดนะจ๊ะคนสวย
อืมนี่ถ้าพูดถึงเรื่องรถนะไม่จะคุยแฟนหนูออกรถมาใหม่จะนัดรับหนูไปทานข้าวด้วยนะ
ทำไมจ๊ะ คุยซะหน่อย จริงเหรอ
จริง
โอ้โหน่าอิจฉาแฟนเธอจริงๆเลยนะเนี่ยมีรถใหม่ด้วย
แต่พอถึงเวลานัดนะมีรถป้ายแดงมาจอดที่หน้าบ้านหนู
เหรอ
พอหนูขึ้นไปนั่งพอรถออกตัวเท่านั้นแหละ
เป็นยังไงคะ
หนูทำหน้าไม่ถูกเลย
แสดงว่ารถมันต้องทั้งแรงทั้งหรูเลยใช่ไหมล่ะ
เปล่าหนูขึ้นรถผิดคัน
โอ้ ไปดีกว่าเครียดเมื่อกี้ขับรถมานะเจอรถคว่ำเต็มถนนเลย
เกิดอุบัติเหตุเหรอ
เอ้ารถมันก็ต้องคว่ำอยู่แล้วไงรถหงายจะวิ่งยังไงอะ
ไปซะไปเดี๋ยวตบคว่ำ
อุ้ย อะไรวะนี่คนแล้วไม่ใช่รถจะมาคว่ำบ้าเปล่า
นี่ได้หรือยังละแป้งอะ
ได้แล้วครับได้